วันนี้เราอยู่กับ Italjet Dragster สามร้อย นะครับ โมเดลใหม่ล่าสุดที่ทาง Italjet Thailand เนี่ยนำมาจัดจำหน่ายในบ้านเราและแน่นอนด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมีการดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่าทุกคนจะต้องสนใจคันนี้เป็นอย่างมาก เรามาติดตามกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรเด่น มีอะไรดัง มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ติดตามมาได้เลยครับ เรามาพูดถึงส่วนแรกเลยครับทุกคนนั่นก็คือการดีไซน์ของเจ้า Dragster คันนี้ทาง Italjet เองเนี่ยนะครับก็เป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลีต้นกำเนิดนะครับทุกอย่างเนี่ยมาจากอิตาลีนะครับเขาต้องการดีไซน์ตัวรถที่ไม่เหมือนใครในปี สองพันสาม เนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มียอดขายเนี่ยถึง เจ็ดหมื่น คันมาพูดถึงดีกว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ daytime running light นะครับเป็นแบบ full แอล อี ดี นะครับเป็นไฟสองตารวมไปถึง fairing โครงของตัวรถเองนะครับที่มีการเปลือยโชว์แบบนี้เนี่ยหลายๆคนมีการพูดถึงตัวรถทั้งเรื่องของตัวรถเหมือนโครงไก่บ้างนะครับตัวรถที่มันแปลกใหม่บ้างทำไมตัวรถเปลือยแบบนี้ ผมต้องบอกเลยว่าการตรวจสภาพทุกๆอย่างเนี่ยผ่านตามเกณฑ์หมดเลย สามารถจดทะเบียนได้เฟรมถักแบบนี้แหละนี่คือจุดขายของตัวรถ Italjet Dragster สามร้อย เลย ขับบนถนนเนี่ยผมทดสอบมานะ มีแต่คนมองแหมคันนี้มันแปลกกว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มันขับตามท้องถนนคันนี้ตอบโจทย์เลยตรงนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่มันเป็น dragster มันต้องมีอะไรที่ดูรู้สึกความเป็น drag มันคือความซิ่งกลิ่นอายของความสปอร์ตท้ายสั้นสรีระตัวเบาะที่รู้สึกให้ความสปอร์ตไม่เหมือนใครแน่นอน ต่อมาเรามาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบที่มีระบบส่งกำลังเป็นแบบสายพานพิกัด สามร้อยซีซี มีแรงต้นเนี่ยจัดออกตัวดี ความเร็วกลางดี ความเร็วปลายก็ไม่ธรรมดานะ ผมได้มีโอกาสไปทดสอบ top speed ก็วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปลายๆเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัวผมคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับรถ Dragster คันนี้ ใช้งานง่ายๆ เร่งแซงรถภายในเมืองหรือขับขี่ภายในเมืองเนี่ยมันตอบโจทย์ขับขี่ในชีวิตประจำวัน Daily Use ทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว เรามาพูดถึงช่วงล่างกันบ้างดีกว่า ช่วงล่างตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีของ Italjet นะครับ ไอ เอส เอส นะครับ Independent Steering System มันคือช่วงล่างอิสระ ด้านหน้านี่มีตัวคอม้าทำงานควบคู่กับตัวโช้คอัพแยกกัน ตัวโช้คอัพการบังคับเลี้ยวแยกกัน ตัวโช้คอัพวางอยู่กลางลำตัวรถนะครับ เวลาเราขับเนี่ยเราจะเห็นตัวโช้คอัพที่เป็น sub tank นะรับแรงกระแทก และในการเลี้ยวก็จะมีตัวคอม้าด้านล่าง จะเป็นตัวช่วยในการบังคับเลี้ยวทำให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกได้ถึงความคมในการเลี้ยวเลี้ยวด้วยโค้ง high speed เนี่ยตัวรถนี่เลี้ยวได้ดีเลย แต่มันก็จะมีคำถามในหลาย ๆ คนที่ถามเข้ามาว่าคอม้าแบบนี้แฮนด์แบบนี้ ที่เขาไปทดสอบกันบางคนทดสอบแล้วเนี่ยเลี้ยวแล้วรู้สึกวงเลี้ยวแคบเนี่ยอาจจะไม่ชินกับรถประเภทนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเลี้ยวได้ดีซอกแซกใช้งานในเมืองการโค้ง high speed ยาวๆตัวรถก็ทำได้ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใครเนี่ยได้อยู่กับมันประมาณสักวันสองวันเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเลี้ยวไม่ดีเนี่ยมันก็จะหายไปเพราะคุณคุ้นเคยกับคุ้นชินกับตัวรถมากยิ่งขึ้นถ้าใครต้องการ feeling ที่มี performance เพิ่มมากขึ้นก็สามารถที่จะอัปเกรดตัวโช้คได้แต่เดิมๆที่ให้มาตัวรถนะครับที่เป็นโช้ค sub tank สามารถปรับ compress ปรับตัว preload ได้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปตัวโช้คหลังก็จะวางนอนอยู่ใต้ผู้ขี่ช่วยในเรื่องของการรับแรงจากตัวล้อหลังขึ้นมา feeling ที่แบบนุ่มหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับตัวโช้คตรงนี้ พูดถึงระบบเบรกแน่นอนครับด้วยความที่เป็น Italian passion เนี่ยต้องพูดถึง Brembo แน่นอนถูกใส่เข้ามาในคันนี้แล้วครับมาจากโรงงานเลยระบบดิสเบรกแบบหน้าหลังพร้อมระบบเบรกแบบ เอ บี เอส เพียงพอต่อการใช้งานจากที่ทดสอบทั้งตัวฝนตกเองเจอทรายเจอน้ำตัว เอ บี เอส ทำงานเสถียร sensitive ค่อนข้างไวจากการใช้งานและเบรกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัว เอ บี เอส ทำงานเนี่ยผมคิดว่ามั่นใจได้ต่อมาเรามาพูดถึงในส่วนของตัวล้อกันบ้างเป็นจุดขายที่น่าสนใจตัวล้อแม็กด้านหน้าเนี่ยสิบสองนิ้วและด้านหลังเนี่ยสิบสามนิ้วนะครับมีการดีไซน์ทำให้มันดูสปอร์ตมากตัวยางที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็น Michelin City Grip ยางดูอ้วนๆหน่อยส่วนตัวผมคิดว่าดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับพูดถึง feeling ช่วงล่างโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับการทำงานของตัวโช้คการทำงานของตัวยาง handling การ control ทั้งย่านความเร็วต่ำความเร็วกลางความเร็วสูงใช้งานในเมืองจริงๆตอบโจทย์มากๆเลยใครที่มองตรงนี้อยู่มีหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีที่อยู่ในคันนี้ตัวจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ full digital เลยรอบเครื่องยนต์ความเร็วระบบต่างๆสัญลักษณ์การเตือนต่างๆทุกอย่างเลยระบบไฟเลี้ยวระบบไฟสูงสวยแล้วดูลงตัวเลยทีเดียว feeling สรุปจากผมผมเองได้มีโอกาสทดสอบขับขี่เนี่ยวันนี้ก็ร่วมๆเกือบหนึ่งร้อยกิโลทดสอบกันแบบทุกสภาวะถนนเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ลองคือฝนตกนะฮะขอเว้นไว้แล้วกันน้ำหนักตัวรถนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัมถังน้ำมันสิบเอ็ดลิตร dimension ของตัวรถเนี่ยออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวถ้านั่งขับขี่ส่วนตัวผมเองนะครับสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรผมรู้สึกว่ามันได้ความทะมัดทะแมงหรือรู้สึกกระชับเพราะว่าตัวเบาะมีการดีไซน์ตัว stopper หรือพนักพิงด้านหลังเวลาบิดเนี่ยครับตัวเราถอยมาติดตัว stopper ทำให้การขับขี่ส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่ามันแน่นมันสามารถที่จะบิดคันเร่งไปต่อได้ตำแหน่งการวางเท้าตำแหน่งของตัวแฮนด์ถึงแม้จะมีตัวการ์ดแฮนด์ที่มีไฟเลี้ยวมาเนี่ยสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเกะกะอะไรเลยผมคิดว่าคนที่สูงอยู่หนึ่งร้อยหกสิบกลางๆก็ขี่ได้คันนี้สบายๆไม่ต้องซีเรียสเลยการ control การซอกแซกต่างๆเนี่ยขับขี่เนี่ยได้แบบตอบโจทย์เลยทีเดียวช่วงล่างนะครับผมมันรู้สึกมันจะนุ่มก็ไม่นุ่มมันจะแน่นก็ไม่แน่นอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงล่างมีความอิสระต่อการทำงานเลี้ยวก็ส่วนเลี้ยวซับก็ส่วนซับอะไรที่มันต้องการความแน่นเนี่ยมันก็จะแน่นจังหวะไหนที่มันรู้สึกนุ่มมันก็นุ่มดีส่วนตัวผมคิดว่ามันคือสไตล์การทำงานของช่วงล่างของเจ้า Dragster คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสิบปากว่าไม่เท่าได้ลองเองอ่าอันนี้ผมบอกเลยว่าต้องมาลองตัวเครื่องยนต์นะครับแบกความเบาของตัวรถทำให้การขับขี่เนี่ยมันดูแบบซิกแซกซอกแซกว่องไวส่วนตัวเนี่ยเครื่องยนต์นี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งาน มาพูดถึงส่วนสำคัญที่ทุกคนดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ นั่นคือราคาที่ทาง Italjet Thailand เนี่ยเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทที่เป็นสี standard และอีกหนึ่งสีนะครับที่เป็นสี Edition พิเศษอย่าง Malossi Edition เนี่ยนะครับจะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะเป็นสีที่จะมีสีเขียวเรืองแสง สีส้มเรืองแสงเนี่ยเข้ามาเนี่ยทำให้ดูสวยแล้วก็ดูซิ่งมากยิ่งขึ้น จะมีwarranty ให้อีก สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับจากทาง Italjet Thailand นะครับความคุ้มค่าหลาย ๆ อย่างทั้งหมดเลยรวมไปถึงตัวราคาและตัว warranty ที่ทาง Italjet ให้เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่สนใจนะครับดูคลิปมาถึงนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับของทาง Italjet Thailand ติดต่อสอบถามข้อมูล ตัวรถตัวสีตัวราคาไฟแนนซ์ต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย สุดท้ายนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอฝากการรีวิว Italjet Dragster สามร้อย คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ความแปลกใหม่ ความสวย ความซิ่ง ความที่ไม่เหมือนใคร Dragster ตอบโจทย์แน่นอน ฝากติดตามช่องทางของเราด้วยตอนนี้แสน sub แล้ว ติดตามกันให้ดีว่าจะมีรถรุ่นใหม่ตัวไหนจากทาง Italjet Thailand มาให้เรารีวิวนะ ติดตามเราให้ดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ